น้ำมันเครื่องไม่ไอนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ส้มแบมีรถจะมานำเสนอให้กับ เอฟ ซี อีกแล้วนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะได้กระบะตอนเดียว นะครับ มีคอก นะครับ เราเสริมแหนบกระทะผ่าใส่คอกสูงให้เรียบร้อยเลยนะครับพี่น้องครับ คันนี้ครับผมเป็น Isuzu D-Max All New เด้อจดทะเบียนปี สองพันสิบสี่ นะครับ เครื่องยนต์ สองพันห้า เกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะครับ คันนี้นะครับ อ่าราคา สองแสน ต้นๆนะครับ สองแสน ต้นๆผ่อนเดือนละ สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง งวดนะครับ ผ่อนเดือนละ สี่พันเจ็ดร้อย บาท เจ็ดสิบสอง งวด รถสวยนะครับ รถสวยมากเลยนะครับ รถโคตรสวย ราคาโคตรโดนใจ ผ่อนโคตรถูกนะครับ สี่พันเจ็ดร้อย สีน้ำเงินคันนี้นะครับ สีสวย นะครับยางดีสี่เส้น ใส่คอกสูงเสริมแหนบกระทะผ่าให้เรียบร้อยเลยนะครับส่วนรายละเอียดรถคันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น ไฟตานะครับของเดิมจากโรงงานนะครับไม่มีร่องรอยแตกร้าว ฝากระโปรงเดิมสีสวยไม่มีรอยขนแมวสีเงาฉ่ำวับนะครับป้ายทะเบียนผอพึ่งกอไก่เจ็ดสี่สี่สองสกลนครนะครับ ใครจะมาดูรถให้โทรมาก่อนศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด สอง ศูนย์ แปดเด้อเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับ กระจกหน้าดีติดฟิล์มไม่ให้ใหม่ภาษีปีหกแปดใช้กันยาวๆถึงปีหน้านะครับนี่ ถึงปีหน้าเลยติดฟิล์มให้รอบคันเลยนะครับสีสวยนะครับล้อขอบกระทะล้อเดิมของอ่าอีซูซุโดยตรงเลย นะครับ ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับขอบสิบห้านะครับ อ่ายางยังดีสี่เส้นเลยนะครับ อ่ารถสวยนะครับคันนี้พวงมาลัย power กระจกไฟฟ้านะครับ ประตูไม่ช้ำนะครับนี่รถสวยๆสำหรับท่านใดที่อยากจะได้ Isuzu D-Max All New ตอนเดียวนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับไม่มีร่องรอยฉีกขาดนะครับเบาะสวย เปิดไฟหน่อยนะครับเออเพื่อความสว่าง นะครับ เบาะสวยนะครับ ด้านหลังประจงประแจอยู่ครบเลยนะครับเดี๋ยวเปิดไฟ นะครับนี่ นะครับสวยงามนะครับด้านหลังสวยงามนะครับ นี่คนทรงคอนโซลพวกนี้สวยนะครับ เล่มพร้อมโอนเด้อนะครับเล่มพร้อมโอน จดทะเบียนวันที่ เก้า ตุลา สองห้าห้าเจ็ด นะครับเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับสีน้ำเงินตรงปกนะครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดงเลยนะครับคันนี้คันนี้มือเดียวป้ายแดง นะครับ รถมือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับส่วนเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับ เห็นหรือเปล่าพี่น้องเอ๋ยนะครับเปิดแฟลชให้แล้ว อยู่ครบทุกเม็ดเลยนะครับโคตรสวย นะครับ คันนี้นะครับราคาอยู่ที่เดี๋ยวดูให้แป๊บเดียว นะครับคันนี้ขายอยู่ที่ราคา สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาท สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ออกรถเพียง ดาว สามหมื่น บาท นะครับ สามหมื่น บาทผ่อนเดือนละ สี่พันเจ็ดร้อย นะครับ อ่า สี่พันเจ็ดร้อย เจ็ดสิบสอง งวดนะครับ สวยโคตรถูกนะครับ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ได้คอกสูงด้วยเหล็กอย่างดีอย่างหนานะครับเหล็กหนานะ นะครับรถสวยไม่มีตำหนิเลยละสีสวยมากๆเลย บางๆฟังเสียงได้นะครับ ส่วนล้อด้านหลังเราใส่เสริมแหนบกระทะผ่านะครับนี่ใส่ล้อใหญ่มาให้บรรทุกเลยนะครับ ชัดส่งชัดซีสวยงามเลยล่ะนะครับชัดซีสวยๆนะครับ ไฟทงไฟท้ายอยู่ครบไม่มีร่องรอยแตกร้าวสวยงามนะครับเครื่องยนต์ สองจุดห้า มีกันชนท้ายให้ด้วยนะครับ ช่วงล่างนะครับ ยางอะไรอย่างเส้น โชคดีแหนบดี นะครับ อ่า กระบะไม่ผุนะครับ ฝาท้ายเปิดง่ายสบายบือ มี liner ให้ด้วยนะครับนี่ ลองกระบะสวยๆเลยนะครับ พวกนี้อยู่ครบหมดนะครับนี่เม็ดโอเม็ดอาร์คนี่นะครับ ฝาท้ายไม่ผุด้วยนะครับนี่ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับผ่อนเดือนละ สี่พันเจ็ดร้อย รถจอดอยู่อำเภอพังโคนสกลนครใครจะมาดูรถให้โทรมาก่อนเด้อ เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด สอง ศูนย์ แปด โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ อ่าพร้อมใช้งานนะครับเอกสารในการออกก็ ใครที่เป็นข้าราชการก็ใช้บัตรใบ อ่า พวกรับงานเงินเดือนเนาะ พ่อค้าแม่ขายก็ใช้ทะเบียนการค้านะครับ เกษตรกรก็ใช้ สมุดเล่มเขียวนะครับ ออกรถได้ โทรเข้ามาเช็คประวัติกันก่อนได้นะครับ เลขไมล์นะครับวิ่งอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลเด้อนะครับพวงมาลัยสามก้านนะครับนี่ อ่าพวงมาลัยสามก้านไม่แตกไม่ลอกนะครับเกียร์ธรรมดาห้าสปีดนะครับ เกียร์เข้าง่ายนะครับเบรกมือใช้ได้นะครับ เบรกมือใช้ได้อ้าวฟังเสียงเครื่องยนต์ อ่านะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับ นะครับม่านวัดพวกนี้ใช้ได้หมดนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาออกหมด นะครับใช้ได้หมดเลย ส่วนแอร์นะครับ เกียร์หนึ่งนะครับเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่ เย็นฉ่ำถึงกับหนาวเลยละ แอร์หนาว กระจกไฟฟ้าขึ้นลงง่ายสบายนะครับนี่ อ่า นะครับ กระจกขึ้นลงง่ายสบายทั้งสองด้านเลยนะครับ โคตรสวยครับโคตรสวยขับดีด้วยคันนี้นะครับเครื่อง ดี เค ดี นะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านไปดูห้องเครื่องนะครับว่าเป็นยังไงเนาะนี่นะครับห้องเครื่องของ Isuzu D-Max All New คันนี้นะครับห้องเครื่องสะอาดสะอ้านแห้งๆเลย เสียงเครื่องยนต์นิ่มเดินเบานะครับนี่ ห้องเครื่องสวยงามมากๆเลยครับนี่ นะครับฝากระโปรงเดิมนะครับนี่ของเดิมจากโรงงานด้วย เพจอยู่ครบนะครับของเดิมนะครับเพจเดิม แบตเตอรี่ใหม่ไฟยังแรงใส่แบตเตอรี่ใหม่ให้ด้วยนะครับส่วนน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องไม่ไอนะครับ คานหน้าเดิมนะครับคานหน้าเดิม จึ๊บ น้ำไม่ดันควันไม่ดำ โอ้สวยแท้คันนี้ นะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาอยู่ครบนะครับนี่นะครับ สวยงามครับสวยงาม ห้องเครื่องไม่มีน้ำมันเยิ้มน้ำมันย้อยเลย นะครับ โคตรสวยเลยคันนี้นะครับ สวยมากๆเลย สองแสนสามหมื่นห้าพันบาทผ่อนเดือนละ สี่พันเจ็ดร้อย นะครับ Isuzu D-Max เนี่ยครับเทอร์โบ ดี ดี ไอ นะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจ Isuzu D-Max ตอนเดียวคันนี้นะครับคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับผ่อนเดือนละ สี่พันเจ็ดร้อย รถสวยนะครับรถสวยรถจอดอยู่ที่อำเภอพังโคนเต็นท์สมพงษ์รถบ้านเบอร์โทรอยู่ด้านล่างใครจะมาดูรถให้โทรมาก่อนเด้อนะครับสมแบรับสายตลอดเวลาเด้อนะครับส่วนคลิปหน้าจะพาไปดูรถอะไรยี่ห้ออะไรก็ฝากกดติดตามไว้นะครับคลิปนี้สมแบขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ